สวัสดีครับ ชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊กนะฮะที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับจากค่าย Lenovo นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Lenovo IdeaPad Gaming 3 นั่นเองนะครับ 15 ด้านหลังเนี่ยก็คือในส่วนของไซส์หน้าจอนั่นเองที่เป็น 15 นิ้วนะครับเจ้าตัวนี้ในกล่องอาจจะแบบไม่ได้เรียบร้อยอะไรมากนะครับ เพราะว่าเขาส่งมาจากต่างประเทศเลยนะครับ แล้วก็ผ่านมือเอเจนซี่แล้วก็ผ่านมือเราอีกทีนึงนะฮะกล่องก็จะบางๆแบบนี้ ใครที่ไปซื้อตามห้างก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำหนักนะครับ เพราะเบามากนะครับ ตัวนี้เนี่ยสเปคของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นตัว AMD Ryzen 5 นะครับนี่ฮะด้านข้างกล่องก็จะมีบอกนะครับว่าเป็น Ryzen 5 4600H 3.0 GHz นะครับ RAM 8 GB แล้วก็การ์ดจอที่เป็น GTX 1650 Ti นะครับนี่คือสเปคหลักๆคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าเจ้าตัวจริงของเขาเนี่ยจะมีหน้าตายังไงกันบ้างครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวนี้เนี่ยมีขนาด 15 นิ้วนะครับดูนะฮะ 15 นิ้วเปิดฝาขึ้นมาเนี่ยคือผมว่าขนาดประมาณนี้มันพอดีต่อการพกพาเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆตัวเขาก่อนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยนะฮะจะมีความเรียบง่ายนะแล้วก็ดูสังเกตนะครับมันจะมี เพลท Lenovo นะครับอยู่ที่ขวามือของผมนะครับ อื่นๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเขาจะมีดีไซน์นิดนึงก็คือว่ามันจะตรงเรียบนะครับแล้วก็มา slope ลงนิดเดียวฮะนิดเดียวจริงๆฮะองศาที่ลงมาด้านข้าง นะเผื่อจะเห็น มิติของเขานิดนึงนะครับ เอาดูด้านข้างซ้ายก่อนละกันนะครับด้านข้างซ้ายครับก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นตัว power port นะครับพอร์ต LAN นะฮะที่ง้างลงมาได้นะครับ HDMI นะฮะ USB Type C แล้วก็ แจ็คเสียง ที่ใส่หูฟังกับไมค์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว USB นะครับแล้วก็ซิงค์ระบายความร้อนออกทางด้านนี้ นะ ส่วนด้านหลังไม่มีอะไรเลยครับจะมีคำว่า IdeaPad Gaming นะ Lenovo IdeaPad Gaming 3 นะครับนี่ก็คือตัวเขาเองนะ ส่วนด้านล่างเลยครับนี่เป็นตัว เขาเรียกว่าระบายความร้อนจากด้านล่างนะครับแล้วก็เป็น ดีไซน์มาเนี่ยเป็นตารางตะแกรงนี้อย่างนี้เลยนะครับ มีโลโก้ Windows นะครับตรงนี้นั่นเพราะว่าตัวนี้เขาแถม Windows 10 มาด้วยนั่นเองนะครับ ดูเรียบง่ายครับแล้วก็ เข้าใจได้ง่ายเรียนรู้ง่ายแล้วก็น้ำหนักผมใช้คำว่ากลางๆนะกลางไปทางเบาซะด้วยซ้ำนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูตัวอะแดปเตอร์นิดนึงครับตัวอะแดปเตอร์ของ Lenovo เขาจะมีเอกลักษณ์ครับก็คือตัวแจ็คหรือว่าตัวที่เสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับพอร์ต USB เลย นะครับคล้ายๆกับพอร์ต USB มีหัวสีเหลืองแล้วก็ตัวแท่งๆนะครับ เสียบเข้าไปที่ช่องสุดท้ายของเครื่องนะครับ ส่วนตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมีน้ำหนักที่เบามากเลยนะครับ อยู่ในจุดที่เบามากๆ แล้วก็มีตัวเลขที่เขียนว่า 135 วัตต์ หรือว่า 135W นั่นเอง สายที่เป็นสายของฝั่งที่เข้าเครื่องเนี่ยจะเป็นหักหัวตัว L แบบนี้มาให้เลยนะครับ เราดึงออกไม่ได้นะ ดึงออกได้ไหมอะไม่ได้นะครับ ไม่ได้ มันจะแบบตายตัวมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบตัวแจ็ค AC นะครับผมที่เป็น 3 รูด้วยกัน ก็จะเอาสาย AC มาเสียบปั๊บแล้วก็เสียบชาร์จเข้าได้เลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวอะแดปเตอร์นะ ขออนุญาตวางไปก่อน โอเคครับพอเราเปิดฝาเครื่องมาครับ นี่ ตอนนี้คืออยู่ในหน้าจอของ Lock Screen นะครับ ทีนี้อยากจะบอกว่าพอเปิดฝามาจะเจอความสวยงามก็คือตัวไฟนะฮะ ไฟจากคีย์บอร์ดของเขา ไฟจากคีย์บอร์ดของเขานะครับ ผมเปิดมาเนี่ย คือปรับสูงสุดนะครับ กดที่ฟังก์ชันค้างไว้แล้วกด Space Bar นะ มันจะมีแค่ 3 ระดับด้วยกัน คือดับไปเลย อันนี้คืออ่อนแล้วก็แรงนะครับ ทุกอย่างจะทำงานคู่กับปุ่มฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟตรงนี้หรือว่าจะเป็นเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับ ปิดเปิดหน้าจอนะครับ เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนฟังก์ชัน แล้วก็เพิ่มลดเสียงต่างๆ จะอยู่ที่บริเวณแถวบนด้านหมดแถวด้านบนทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็โลโก้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ AMD Ryzen 5 นะครับ ที่เป็น 4000 Series นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 4600H นะครับ ตัว Integrate การ์ดจอ หรือว่าตัวการ์ดจอ on board เนี่ยก็จะเป็นของ Radeon นะครับ เป็นกราฟิกจาก Radeon AMD Radeon นะครับ และสุดท้ายเนี่ยตัวนี้จะมีการ์ดจอแยกด้วยด้วยความที่เป็น IdeaPad Gaming นะครับ ก็จะเป็น GeForce GTX ตัว 1650 Ti นั่นเองนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว QR code นะครับ หรือขยับขึ้นมาเนี่ยจะเป็นคำว่า High Performance Thermal นะครับ ก็คือเขาเนี่ยระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับ และรวมไปถึงหน้าจอที่เป็น FHD หรือ Full HD 1080p นะครับ ที่เป็น IPS Display นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นชื่อฮะ IdeaPad Gaming 3 นั่นเองนะ ดีไซน์โดยรวมนะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นตัวเว็บแคมนะฮะ ใครที่แบบว่าใช้ conference หรือว่าใช้สตรีมมิ่งในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็สามารถใช้ตัวกล้องที่ตัวจอได้นะครับ ปุ่ม power จะอยู่ด้านบนนะ เป็นจุดสีขาวตรงนี้ ซึ่ง performance ของตัว Lenovo เนี่ยเวลาเขาเปลี่ยนพวกโหมดต่างๆเนี่ยเขาจะบ่งบอกไว้ที่จุดไฟตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า IdeaPad Gaming อยู่ที่ตรงขอบจอด้านบนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวองศาจอนะฮะสามารถที่จะเปิดได้แค่นี้นะ ถ้าฝืนกว่านี้ก็คือหักแล้วนะครับ นี่เปิดขึ้นมาปั๊บ นี่ เดี๋ยวลองปิดให้ดูแล้วก็ถ้าเปิดมือเดียวจะเป็นไงนะ ได้อยู่นะ อีกทีหนึ่งนะครับ เปิดมือเดียวขึ้นมาแสดงว่าเขาทำ balance ตรงรอยตรงนี้กับตัวฐานเครื่องเนี่ยไว้ได้ดีมากนะครับ คือเปิดด้วยมือเดียวได้นะครับ นี่ โอเค ความหนืดของมันก็คือกำลังดีนะครับ ทีนี้ตัวสเปคต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะนะฮะว่าตัวสเปคเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าตัวดีไซน์เนี่ยเราพูดถึงกันไปเกือบครบถ้วนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไป test ตัวเกมแล้วก็ลองไปพูดถึงตัวสเปคเครื่องกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องซ้อมหรือ Training Mode นะครับผมของ PUBG นะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมปรับแบบ very low นะ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ 100 เลยนะครับ จนถึง 120 โดยประมาณนะครับ น้อยสุดที่เห็นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 98 97 ประมาณนี้นะ มันก็วัดได้ประมาณหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ Training Mode นะ ในหน้าจอตรงนี้นะครับ ในส่วน Training Mode เขาก็จะได้ feeling ประมาณนี้นะครับ ในการเดินไปเดินมานะ เดี๋ยวเราลองไปโดดจริงกันดีกว่าว่า จะมี frame rate ประมาณไหนนะครับ เอาละครับ เรากด Quick Join มาเป็น Erangel นะครับ เรียกได้ว่า อยู่กลาง map เลยนะ ตำแหน่งที่เราอยู่รอโดดตรงนี้นะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ 100 จนถึง 119 นะครับ ที่เห็นสูงสุด 129 130 เลยประมาณนี้ ก็คือ100กว่าๆนั่นแหละนะครับ อยู่ในจุดที่คือลื่นครับ เดี๋ยวไว้เรารอโดดอีกทีนึงแล้วมาดูกัน ระหว่างรอนะครับผมก็เลยทำการลองปรับภาพครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่เราปรับทุกอย่างไว้ที่ low หมดนะครับ แล้วก็ texture เนี่ยเป็น high นะครับ แล้วก็ anti alias หรือลบรอยหยักเนี่ยเป็น low นะครับ frame rate ก็ยังได้ใกล้เคียงเดิมนะ แต่สิ่งที่เราได้กลับคืนมาเนี่ยคือภาพที่สวยขึ้นนะครับ เพราะว่า texture high เนี่ยภาพปืนต่างๆ มันจะไม่เป็นดินน้ำมันนะ ภาพปืนมันจะสวยขึ้นนะครับ ภาพกว้างๆแล้ว frame rate แทบไม่ drop เลยนะครับ ไม่คิดว่า 1650 Ti กับตัว AMD Ryzen 5 จะทำได้ดีขนาดนี้นะ นี่เลือกโดดมาเป็น One Man Squad นะครับ ลายเครื่องบินจากด้านล่างขึ้นไป frame rate อยู่ที่ 150 นะบนเครื่องบินนะ ลื่นมากครับ ด้วยความที่จอมันก็ run จนถึง 120 Hz และ frame rate ก็ถึงด้วยนะครับทำให้รู้สึกความรู้สึกก็ภาพมันลื่นมากๆ นี่คือ smooth และลงตัวนะครับ แล้วความเป็นจอ IPS ภาพก็คมมากๆด้วยเช่นกัน มีคนลงกลางเมืองหนึ่งคนนะครับ จังหวะเด้งลงบ้านก็ประมาณ 70 ต้นๆนะครับยาสายาเป็นเมืองที่บ้านเยอะอยู่แล้วด้วย อุ้ย ประเด็นคือมีคนวิ่งตามมา ยังไม่ได้ปืน ไฟไหม้บ้านแล้วแบบนี้บอกเลย อยู่ในบ้านนี่ประมาณ100นะครับ แต่ผมจงใจลงที่ยัสนายานะเพราะว่ามันจะได้รู้สึกถึงความแบบ คือมันน่าจะเป็นเมืองที่ทำให้แหลกที่สุดแล้วครับแต่ว่าภาพที่ได้หรือว่า frame rate ที่ได้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แย่มากเลยครับ100เดี๋ยววิ่งไปดูด้านนอกแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ยิงไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรฮะตอนนี้ วิ่งมาด้านนอก frame rate จะเหลือประมาณ70 30แต่ว่า ถ้าเราออกไปจากนอกเมืองเมื่อไหร่เนี่ยครับ frame rate จะขึ้นมาแบบอย่างชัดเจนนะครับ นี่ฮะ100แล้วครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ feeling ของการเล่นคือผมไม่รู้สึกว่ามันจะเล่นลำบากเลยนะฮะอยู่จุดที่เล่นได้ครับ playable แล้วก็ frame rate 90 ไปจนถึง 130 นะครับกับการเล่นภาพ texture high นะครับเดี๋ยวลองปรับตรงนี้เลยฮะ very low ทุกอย่าง ภาพก็จะ clean ขึ้นแล้วก็ frame rate ก็จะได้ขึ้นมาประมาณ10 frame rate ได้เลย ประมาณนี้สำหรับ PUBG เดี๋ยวเราลองไปลอง Valorant กันดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเกม Valorant นะครับหนึ่งในเกม FPS ที่เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ ทดสอบกันในโหมด Deathmatch นะครับ เพราะมันมี Objective แล้วก็คนอื่นๆด้วยนะครับ ภาพปรับตอนนี้คือ High นะครับ ปรับสุดทุกๆอย่างนะครับผมที่ 1900 คูณ 1080 นะครับ Full HD ทุกอย่างนี่ นะครับ High หมดเลย Vandal นะ Frame rate อยู่ที่125 128 ตลอดนะครับ ไปถึง 140 frame rate 100บวกนะครับ กับการปรับ high นะฮะตอนนี้ frame rate อยู่ในจุดที่เกิน 120 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำงานคู่กับ จอ 120 Hz ได้ ดีมาก ๆ เลย ผมว่า Vandal เนี่ย the best ละ เริ่มเพลินแล้วนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันฮะสำหรับ frame rate ที่ได้นะครับ จากตัวเกม Valorant นะ ปรับสุดก็ยัง 120 บวกอยู่นะครับ ถือว่าจำแจม เยี่ยมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่เราได้เห็นกันไปเลยนะครับ กับการ test เกมนะฮะที่เราคุ้นเคยกันดีครับ ไม่ว่าจะเป็น PUBG PC นะฮะหรือแม้กระทั่งจะเป็นตัว Valorant นะครับ ต้องบอกว่าเล่นได้อย่างราบรื่นมาก ๆ เลยนะครับ กับตัว AMD Ryzen 5 4600H ตัวนี้กับการ์ดจอ 1650 Ti นะครับ เอาจริงฮะก่อนนี้ผมอาจจะ อาจจะไม่เคยคิดนะครับว่าสเปคประมาณนี้จะสามารถเล่นเกมได้ราบรื่นขนาดนี้นะครับ เพราะว่า frame rate ที่ได้มาเนี่ยมันประมาณ 100 กว่าๆเลยนะครับ ไปจนถึง 200สำหรับ Valorant นะ เรียกได้ว่าอยู่ในจุดที่เล่นได้ดีมากๆนะครับ อาจจะมีเรื่องของการปรับภาพให้มันดูsmooth และเหมาะสมมากขึ้น เพราะตัวจอเขาเนี่ยจะเป็น IPS 120 Hz อยู่แล้วนะครับ มันราบรื่นด้วยตัวจออยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย frame rate ที่มันลากได้ถึงเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราได้เล่นแล้วรู้สึกเราลื่นนะ หรือแม้กระทั่งเกมที่เป็นเกมในเรื่องเกม PC ต่างๆนะครับผมที่อยู่ใน Steam อยู่ในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับเราก็อาจจะต้องรู้จักการปรับเรื่องของการ custom กราฟิกนะครับ เช่น ถ้าเราเป็นคนที่ชอบภาพสวยเนี่ยอาจจะต้องปรับให้ตัว texture เนี่ยเป็น Ultra หรือว่า Very High นะครับ แต่ไปลดส่วนอื่นๆเอา เช่นพวกเงาหรือว่าพวกแสงสะท้อนต่างๆทำให้เครื่องมันสามารถเล่นได้อย่างเต็มที่นะครับ และจากที่เล่นมาตลอดนะครับผมความร้อนของเครื่องที่มันสะท้อนขึ้นมาจนถึงคีย์บอร์ดแล้วก็ตัวการวางมือตรงนี้นะครับแทบไม่มีให้รู้สึกเลยนะคีย์บอร์ดอาจจะมีอุ่นๆบ้างนะครับ แต่ว่าตรงอุ้งมือของเราเนี่ยแทบจะไม่มีความรู้สึกว่าร้อนเลยนะครับ นี่คือความสามารถของเจ้า Lenovo IdeaPad Gaming 3 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ 15 นิ้วนะ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 23,990 บาทนะครับ ก็ไล่เรียงขึ้นไปตามสเปคเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ฝากกันไว้แล้วกันนะฮะวันนี้ฮะผมกับ Lenovo นะครับและ FPSThailand นะครับ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ